สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าโทรมาได้นะคะพี่หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะมาจากพี่เรามาดูที่องค์แรกนะจ๊ะ องค์แรกจะพี่จ๋าจะประเดิมด้วยเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดด้ามไม้นะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ค่ะความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ รวม ปอกรวมด้ามนะคะพี่นะคะ หกหน่อยหน่อยหน่อยค่ะพี่นะคะ ชัดไหมหกครึ่งนะคะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์จากพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ปิดตาไม่ทราบที่จะพี่เขียนคำว่าเด็กนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาสังกระจายนะคะพี่ขานั่งบนพานนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางอันนี้ไม่น่าจะเป็นของหลวงปู่ปู่ทิมหรือเปล่านะจ๊ะพี่นะคะ ปิดตาจ้ะพี่นะคะ สังกระจายหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ นั่งพานนะจ๊ะพี่นั่งพานนะคะพี่นะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ปิดตาเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋าสมเด็จจิตรลดาจ้ะด้านหน้าจะเป็นพญาครุฑจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่เปิดมาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ตลับนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ สมเด็จจิตรลดานะจ๊ะพี่จ๋าดึงยากจังเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ดึงไม่ออกจ้ะพี่นะคะ ดึงไม่ออกจากคุณลูกค้าแน่นมากเลยค่ะนะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะจะเขียนว่าสมเด็จจิตรลดาจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพร้อมกล่องเลยนะคะแม่ค้าดึงไม่ออกนะคะพี่มันแน่นไปนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระพร้อมกล่องสมเด็จจิตรลดาด้านหน้าจะมีพญาครุฑจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าตะกรุดพร้อม อ่าก็เรียกว่าสายคาดเอวกับพี่ของหลวงพ่อปานจ้ะพี่นะคะ อันนี้แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีตะกรุดดอกใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วก็ดอกเล็กอยู่ตรงข้างนะคะพี่พร้อมเชือกเก่าๆนะคะพี่นะคะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อปานนะคะพี่นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตะกรุดดอกนี้นะคะพี่เก่าๆสวยๆเลยนะคะแปดร้อยบาทจ้า อันนี้เป็นพระค่ะพี่พระไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เบี้ยแก้จ้ะ เก่าๆจ้ะมีตะกรุดหนึ่งดอกจ้ะเนี่ยค่ะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นก้นหอยอยู่หน่อยนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกเบี้ยแก้อะไรนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นพร้อมตลับจ้ะพี่นะคะ เป็นสีทองใต้ฐานจะมีหนึ่งเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเปิดมานะคะพี่ จะเป็นอ่าไม่แน่ใจว่าหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะคะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ ตลับนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทด้านในจะเป็นสีผึ้งมั้งคะพี่แข็งจ้ะพี่ก็ไม่ได้แข็งมากนะคะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นพระขุนแผนหนึ่งองค์นะคะพี่นะคะด้านในจะเป็นสีผึ้งสีดำค่ะพี่ตลับนี้ หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น ตลับเป็นพระปิดตานะคะพี่อยู่ด้านในค่ะพี่นะคะ เป็นสีผึ้งเช่นกันจ้ะพี่อันนี้ก็หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะแล้วก็จะมีก้อนทองทองจ้ะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งใสๆเขียวๆนะคะพี่ด้านแล้วก็อีกอันจะเป็นพระปิดตาจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นตะกรุด หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะพร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ อยู่ที่ประมาณนิ้วกลางแม่ค้านะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่านะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดเก่าค่ะพี่เก่าๆหกร้อยบาทจ้ะอันนี้ก็เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะ นะคะมีรอยจานนะคะคุณลูกค้ามีรอยจานค่ะนะคะ ตามสภาพไปจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นแหวนค่ะพี่กี่ยอดเออห้ายอดจ้ะพี่นะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ แหวนนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเขาเรียกว่าแหวนอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะพี่นะคะแต่รู้ว่ามีเก้ายอดจ้ะพี่นะเอ้ยห้ายอดจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่วงนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นสิงห์จ้ะพร้อมตะกรุดจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นสิงห์พร้อมตะกรุดนะคะพี่มีตะกรุดอยู่สามดอกพันรวมกันนะคะเป็นผ้าพันรวมกันนะแล้วด้านหลังจะเป็นผ้ายันจ้ะพี่อันนี้แปดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะจะเป็นผ้ายันนะคะจะมีสิงห์อยู่หนึ่งตัวแป๊บนึงจ้ะพี่ แป๊บเดียว ไฟมันตกจ้ะพี่ แป๊บนึงนะจ๊ะพี่ มาแล้ว เอาแป๊บนึงจ้าเหมือนปลั๊กหลวมจ้ะพี่แป๊บนึงนะจ๊ะ เหมือนปลั๊กมันหลวมจ้า น่าจะพี่เป็นสิงห์นะจ๊ะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอาหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นปู่ทิมเนื้อเงินลงยานะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสำหรับเหรียญปู่ทิมองค์นี้จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่พระเจ้าตากหรือเปล่าคะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ พร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ เลื่อมกรอบเงินจ้ะพี่องค์นี้จ้ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สิงจ้ะสิงจ้ะพี่งาแกะนะคะพี่นะคะ นะคะพี่อันนี้ หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นสิงนะคะพี่นะคะราชสิงห์นะคะพี่นะคะเป็นงาแกะนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตัวได้มาสองตัวจ้ะตัวผู้ตัวเมียจ้ะ ตัวละเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้คือตัวผู้จ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะพี่อันนี้คือตัวที่หนึ่งตัวผู้จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตัวเมียจ้ะพี่ราคาเท่ากันจ้ะพี่กะจะปิดคู่จะปิดเดี่ยวก็ได้นะคะพี่นะคะ อ่าเจ็ดร้อยบาทเท่ากันจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพร้อมโอนเจ็ดร้อยบาทถ้วนจ้ะตัวเมียจ้า ปิดตาได้บางไผ่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาได้บางไผ่จ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพ่อเอ่อปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อทวดหรือเปล่านะคะพี่นะคะพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะหรือว่าหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าไม่แน่ใจจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นรูปหล่อเก่าโบราณนะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อันจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์จ้ะพี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะจ๊ะพี่นะคะเหรียญหล่อจังหวัดลพบุรีนะคะ ตำบลโก่งธนูจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ลงรักหน่อยๆนะคะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้า เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่นะคะห่วงเชื่อมจ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพระยอดธงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะเป็นพระยอดธงนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าหลวงพ่อทวดจ้ะเนื้อเมกะพัดจ้ะด้านหลังจะเขียนว่าเฉลิมพลนะจ๊ะ อ่าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเฉลิมพลหรือเปล่า ใช่ค่ะพี่เฉลิมพลค่ะแล้วก็จะเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช่างให้นะคะพี่ใต้ล่างอ่าข้างล่างนี่จ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปูเอี่ยมฉลูข้างจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อนายจ้ะพี่เริ่มพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอาอยู่ในพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะภาพไม่ชัดคุณลูกค้า add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้า หลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระรอดจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ขุนแผนจ้ะพี่กุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะหกร้อยบาทจ้ะนะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่เชือกถักกะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปิดตาเชือกถักเก่าๆนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะกุมารจ้ะพี่มาในกรอบพลาสติกเก่านะคะตามสภาพนะคะพี่หกร้อยบาทพอจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะกุมารเก่าไม่ทราบที่จ้ะคุณลูกค้า หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาชีโบจ้ะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะคะห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาชีโบจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่ออ่าหลวงปู่เผือกจากวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทพร้อมกรอบเงินอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าตามสภาพนะคะ ตามสภาพจ้ะพี่จ้ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ซุ้มกอจ้ะพี่เปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะซุ้มกอจ้ะรูปหล่อพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะใต้ฐานมีรอยจานจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นรูปหล่อพ่อเดิมนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงหรือว่าภาพเบลอยังไงนะคะลูกค้า แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ อ่ารบกวนฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ